สวัสดีค่ะวัยเก๋าทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะปูจะมาชวนชาววัยเก๋านะคะ มากด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องของวัยเก๋ายกกำลังสองกันค่ะ ผ่านกับทางโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทุกคนต้องมาสมัครอีเมลกันก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาสมัครอีเมลกันยังไงนะคะค่ะ ก็ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome นะคะ ที่เป็นตัว G ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ ปุ๊บ ก็พิมพ์คำว่าสมัครอีเมล สมัคร Gmail นะคะ สร้างบัญชี Google ของคุณนะคะ คุณก็พิมพ์ชื่อลงไปค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นามสกุล ตรงชื่อผู้ใช้นะคะ มันจะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติ ซึ่งเราจะใช้ชื่อนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะ เอ๊ะ เราไม่ชอบอันนี้ เราก็เปลี่ยนก็ได้นะคะ อ่า อันนี้จะลองเปลี่ยน มันก็จะเป็นนามสกุลว่า at gmail dot com ตรงนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อเราไปเฉยๆนะ แล้วก็ทีนี้เปลี่ยนรหัสตรงรหัสผ่านนะคะ เราก็ตั้งรหัสผ่านของเราว่าเราจะใช้อะไร ถ้าวัยเก๋าจำไม่ได้วัยเก๋าจดไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นตัวสีแดงแบบนี้แสดงว่าเราใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องไปเปลี่ยนค่ะ มันต้องมีการผิดพลาดบางอย่าง ถ้าเราถ้าเราอยากรู้ว่ารหัสผ่านเราเราทำถูกเราเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เป็นการเช็คก็แสดงไปที่รหัสผ่านปุ๊บ ก็มาตรวจดูค่ะว่ารหัสผ่านเดียวกันไหมนะคะ อ่า แล้วก็กดถัดไป โอเค ตรงนี้มันจะขึ้นชื่อของเราเลยนะคะ ว่าเราใช้อีเมลของเราชื่ออะไรนะคะ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของเราปุ๊บนะคะ วันเดือนอีเมลสำรอง มีหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้บังคับ ทีนี้มาใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ ตรงปีนะคะ ตรงปีเนี่ยให้ใส่เป็นปีคศนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยก็เอาพศที่เราเกิดนะคะ ลบด้วย ห้าสี่สาม ก็จะเป็นปีคศของเราที่เราเกิดนะคะ อันนี้ก็พี่ก็ใส่เข้าไป ปุ๊บเพศนะคะ ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นอันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มากดยอมรับค่ะ ค่ะ เป็นการ สร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ Gmail ของเรานะคะ ถ้าวัยเก๋ามองว่าการสมัครอีเมลวันนี้นะคะ มันยากไปนะคะ เราก็สามารถ ให้ลูกหลานสมัครให้ได้นะคะ หลังจากที่เราสมัครอีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาในเรื่องของการติดตามช่องกันนะคะ ก็เข้าไปที่ YouTube นะคะ อันนี้ปุ๊บเข้ามาแล้ว ก็ไปที่รูปแว่นขยายอันนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ค่ะ เก๋ายกกำลังสอง อันนี้จะเป็นคลิปนะคะ คลิปของเก๋ายกกำลังสอง ข้างล่างคลิปเนี่ยมันจะมีคำว่าเก๋ายกกำลังสองอันนี้ค่ะ กดตรงนี้ปุ๊บนะคะ อ่า ก็จะโชว์เป็นหน้าเพจ หน้าช่อง YouTube ของเก๋ายกกำลังสองนะคะ ตรงนี้ จะโชว์หน้ามาเป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดติดตามตรงนี้นะคะ เป็นการกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube ของเก๋ายกกำลังสอง กดแล้วปุ๊บกระดิ่งมันจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปที่กระดิ่งค่ะ นะคะ กด โอเค อันนี้ถือว่าเรากดกระดิ่ง ช่อง YouTube ของเก๋ายกกำลังสองแล้ว หลังจากที่เรากดติดตามและกดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วเนี่ย ของเก่าแล้วนะคะ เราเข้าไปที่คลิปนะคะ จะสอนในเรื่องของ การกดไลค์คลิปนะคะ ถ้าเกิดเราชอบคลิปนี้นะคะ เรากดเข้าไปดูปุ๊บ แล้วเราชอบขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนดูที่ ใต้คลิปอันนี้นะคะ ก็จะโชว์เครื่องหมายต่างๆ ให้กดไปที่รูปมือนะคะ รูปนิ้วอันนี้กดไปปุ๊บ ก็เป็นอันว่าเราอ่ะกดไลค์คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบคลิปนี้แล้ว เราต้องการโชว์ให้เพื่อนดูหรือว่าส่งไปให้เพื่อนดู เราก็กดไปที่ลูกศรอันนี้นะคะ ที่เขียนว่าแชร์นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะโชว์มาในหน้าของ หน้านี้นะคะ โชว์หน้านี้แล้วเนี่ย เราจะแชร์ไปที่ไหนคะ Facebook หรือว่า ไลน์ อ่ะ เราแชร์ไปที่ Facebook นะคะ มันก็จะขึ้นไปที่ Facebook ของส่วนตัวของเราเองนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เขียนเลยค่ะว่าเราชอบหรือเราอะไรกับคลิปนี้นะคะ อ่า ชอบจังเลย นะคะ แล้วเราก็กดโพสต์เลยค่ะ ปุ๊บ คลิปนี้ก็จะไปโชว์ใน Facebook ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะกดแชร์ ไปที่ ไลน์ นะคะ ก็กดมาที่ ไลน์ ตรงนี้ อ่า แล้วก็หาเพื่อนเลยค่ะ เราต้องการแชร์ให้ใครนะคะ อ่า เราต้องการแชร์ให้เพื่อนเราดูคนนี้ เพื่อนดูปุ๊บ เราก็กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ก็จะไปโชว์ที่หน้า ไลน์ ของเพื่อนเรานะคะ ต่อไปค่ะ พี่ภูจะพาไปกดไลค์เพจเก๋ายกกำลังสองกันนะคะ มันจะขึ้นมาที่ Facebook ของเราส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ เราก็กดไปที่แว่นขยายค่ะ จะโชว์มาหน้านี้นะคะ มันจะมีรูป เป็นมือแบบนี้นะคะ ก็แล้วมีคำว่าถูกใจก็คือกดให้กดถูกใจ อันนี้จะเป็นกดถูกใจเพจนะคะ เนี่ย ต้องการถูกใจเพจนี้ กดเรียบร้อย ถ้าเราอยากจะแชร์เพจนี้ไปให้เพื่อนเรานะคะ เราก็กดไปที่ลูกศรแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่เขียนโพสต์ค่ะ ปุ๊บ อ่า เราก็เขียนว่า ตรงนี้เราชอบแบบไหนนะคะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ เจ๋งจังเลยเพจนี้ แล้วเราก็กดโพสต์ค่ะ เพจนี้ก็จะไปโชว์ใน เฟซบุ๊ก ของเราเหมือนกัน นี่เลยค่ะ มันก็จะขึ้นเพจ เฟซบุ๊ก ของเก๋ายกกำลังสองในหน้า เฟซบุ๊ก ของเราที่เราแชร์เพจไปเมื่อกี้นี้นะคะ ซึ่งตรงนี้พอขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนของเราที่อยู่ในที่เป็นเพื่อนๆกับเราเนี่ยเขาก็จะเห็นเพจหน้านี้เหมือนกัน คอนเทนต์ไหนนะคะ เราถูกใจเราดูแล้วเราเราชอบจังเลยคอนเทนต์นี้นะคะ เราก็กดถูกใจตรงนี้นะคะ อย่างเช่นอ่า อันนี้ก็จะเป็นเก๋าสายสุขภาพสายแฟชั่น เอ๊ะ ถูกใจจังเลยนะคะ เราก็กดถูกใจตรงนี้ อ่า พอเรากดถูกใจคอนเทนต์นี้แล้วนะคะ หรือข้อความนี้แล้ว เราจะแสดงความคิดเห็นนะคะ เราก็กดไปที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็พิมพ์ลงไป เสร็จแล้วเราอยากจะให้เพื่อนเนี่ยเห็นข้อความอันนี้ด้วยนะคะ เราก็กดแท็กเพื่อนนะคะ ในรายชื่อตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเรานะคะ ว่าเพื่อนของเราใน เฟซบุ๊ก ว่าเราจะแท็กให้ใครบ้างนะคะ อ่า โอเค เราแท็กเพื่อนไปนะคะ แล้วเราก็กดเป็นลูกศรในนี้นะคะ กดส่งปุ๊บ คอมเมนต์ของเราก็จะโชว์ตรงนี้ ซึ่งข้อความอันนี้ก็จะไปโชว์ใน เฟซบุ๊ก ของเพื่อนเราด้วยนะคะ อันนี้สามารถแท็กได้มากกว่าหนึ่งคนนะคะ เรา ก็กวนเรามีกี่คน กวนเรามีสิบคน เราก็แท็กไปให้หมดเลย มาสิบคนนะคะ หลังจากที่เรา แสดงความคิดเห็นเสร็จแล้วนะคะ เราอยากจะแชร์ คอนเทนต์นี้เนี่ยไปหน้า เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ เราก็กดไปที่แชร์ ตรงนี้เครื่องหมายนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์แสดงความคิดเห็นค่ะ กดที่แชร์ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คอนเทนต์ที่เราชอบเมื่อกี้นี้ แล้วเราก็แชร์ มันก็ขึ้นมาหน้า เฟซบุ๊ก ของเราแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องทางในเรื่องของการติดตามเก๋ายกกำลังสองของเรานะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง ยูทูบ ของเก๋ายกกำลังสองนะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพจ เฟซบุ๊ก ของเก๋ายกกำลังสองด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดค่ะ กับคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็รายการแจ๋วๆ เจ็บๆ มันๆ ด้วยกันนะคะ กับเก๋ายกกำลังสองค่ะ ขอบคุณค่ะ